ขณะที่ด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ก็ได้นำคณะลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีครับในการ ตรวจเยี่ยมกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าพร้อมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ย้ำความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเดินหน้าสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนครับ ที่ห้องประชุม1กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเพื่อติดตามสถานการณ์ความมั่นคงความก้าวหน้าในการปฏิบัติงานของหน่วยงานด้านความมั่นคงและร่วมขับเคลื่อนกลไกการสร้างสันติสุขในพื้นที่อย่างยั่งยืนครับการลงพื้นที่ครั้งนี้ได้รับการต้อนรับจากพลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมด้วยพลตรีชาคริตอุจรัตนะรองแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้แทนจากจังหวัด songkhla และหัวหน้าส่วนราชการด้านความมั่นคงครับ
โอกาสนี้พลโทนรทิพย์โผยนอกกล่าวว่ากรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าได้ขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี 2569 ภายใต้แนวทางเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและหลักเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบครอบคลุมทั้ง 8 ด้านสำคัญเช่นการก่อเหตุรุนแรงความมั่นคงแนวชายแดนการพัฒนาการสร้างความเข้าใจและการเสริมประสิทธิภาพอส.เพื่อรองรับการทดแทนกำลังทหารในอนาคตด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์กล่าวถึงวัตถุประสงค์การลงพื้นที่ว่าต้องการรับฟังข้อมูลจากหน่วยงานในพื้นที่ในทุกมิติทั้งความมั่นคงเศรษฐกิจและสังคมพร้อมทั้งติดตามข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อบูรณาการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพและเกื้อกูลกันระหว่างหน่วยงานในและนอกกระทรวงกลาโหมโดยมุ่งเน้นการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นสำคัญพร้อมกันนี้คณะรัฐมนตรียังได้มีการรับฟังการบรรยายสรุปภาพรวมสถานการณ์ด้านความมั่นคงการจัดกำลังพลแนวคิดการแก้ไขปัญหาในพื้นที่รวมถึงอุปสรรคและข้อเสนอแนะจากหน่วยงานในพื้นที่ค่ะ
อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำว่ารัฐบาลมีความห่วงใยประชาชนในพื้นที่ชายแดนภาคใต้และขอเป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังพร้อมทั้งเห็นถึงแนวโน้มความพร้อมในการส่งมอบพื้นที่ให้กับกระทรวงมหาดไทยดูแลภายใต้กลไกปกติภายในปี 2570 ซึ่งจะมีการประเมินความพร้อมอีกครั้งที่ใกล้กำหนดครับ